มันแค่รู้ทันว่าจิตส่งออกนอก ไม่ใช่ว่า ห้ามนะไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้จิตส่งออกนอก หลักการนี้ต้องแม่น คือหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอก คำว่าอย่าส่งจิตออกนอกเนี่ย ไม่ใช่แปลว่าให้เราห้าม ไม่ให้ จิตมันส่งออกข้างนอก ไม่ใช่ ในความเป็นจริงก็คือ จิตมันส่งออกนอกนะไปรับรู้อารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจใจก็คือลงไปคิด เราแค่มีสติรู้ทันเฉยๆ เรามีสติรู้ทันนะรู้ด้วยใจที่เป็นกลางนะ ใจมันก็จะ อยู่กับเนื้อกับตัว สมาธิที่ถูกต้องก็เกิดขึ้นเลย ไม่มีความจำเป็นจะต้อง ดึงไว้หรือรั้งไว้ ทุกครั้งที่เราดึงหรือรั้งจิตไว้ จิตไม่สบายอ่ะจิตอึดอัด จิตอึดอัดนะ จิตมีทุกขเวทนาแค่มีโทมนัสเวทนา พอใจมันถูกบังคับใจมีความทุกข์เนี่ยสมาธิที่ดีจะไม่เกิด เพราะโดยหลักเนี่ย ความสุข เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ นี้ถ้าเราบังคับจิต พอเราบังคับจิตด้วยความที่ เราไม่อยากให้จิตฟุ้งซ่านเราอยากให้จิตดีอะไรเงี้ย พอเราบังคับแล้วจิตก็อึดอัด ความอึดอัดนี่นะ พอเรามีความอึดอัดแล้วใจมันไม่โปร่งไม่สบายหรอกพอไม่โปร่งไม่สบาย สมาธิที่ดีไม่เกิดหรอก